สวัสดีครับ ผมเบลขอบสนามนะครับผม ตัวผมก็มีอาชีพทำแฟนเพจนะครับ จากเหตุการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในประเทศของเรานะฮะ ตัวผมเองก็ได้รับผลกระทบ วันนี้ผมก็เดินทางแค่ออฟฟิศกับบ้านไม่ได้ออกไปไหนไปเจอผู้คน ผมเชื่อว่าพี่น้องในโซเชียลนะครับ คงได้เห็นข่าวแล้วว่าตอนนี้เนี่ยมีประชาชนคนไทยหลายหมื่นคนกำลังเดินทางออกจากกรุงเทพกลับไปยังภูมิลำเนาตามบ้านของตัวเอง ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผิด ผมไม่ได้ห้ามให้ทุกคนห้ามกลับบ้าน ไม่ให้ออกจากบ้าน แต่ผมกำลังจะมาให้ข้อมูลว่าการที่ทุกคนกลับบ้านเป็นจำนวนมากขนาดนี้อาจจะเกิดภาวะความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็วได้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ที่ผมอยากรณรงค์ให้ทุกคนที่ได้ฟังข้อความของผมอยู่ ช่วยกันอยู่บ้านให้มากที่สุดออกไปซื้อข้าว แล้วกลับมาบ้าน อย่าออกไปไหน อย่าไปเจอกิจกรรมที่มีผู้คนรวมตัวกันมากกว่า ห้าสิบ คน พูดคุยกันนานกว่า ห้า นาที หรือพูดคุยกันโดยไม่ใส่หน้ากากเพื่อให้น้ำลายกระเด็นใส่หน้ากัน ถ้าหากพวกเราหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ได้มากที่สุด เราก็จะลดภาวะความเสี่ยงของพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศของเราครับ วันนี้หลายคนอาจจะได้รับผลกระทบทั้งอาชีพตัวเองที่ต้องหยุดงานอยู่บ้านไม่มีรายได้เข้า มีรายจ่ายที่รอมาถึงอยู่ในสิ้นเดือนนี้ ผมรู้ว่าหลากหลายอาชีพตอนนี้กำลังลำบากอย่างมากนะครับ จากการที่ต้องหยุดงาน ห้างปิด ร้านนู่นร้านนี่สถานบันเทิงปิด มีพริตตี้หลายคนหลากหลายอาชีพที่ต้องอยู่บ้านและลำบาก ผมอยากให้พวกเราอดทนอยู่บ้าน มันไม่ใช่เพื่อใครครับ แต่มันเพื่อพวกเรา มันเพื่อครอบครัวของเรา และก็เพื่อประเทศชาติของเรา ในวันนี้เราอาจจะต้องช่วยดูแลตัวเองกันมากกว่าเดิมนิดนึง ระวังกันมากกว่าเดิมนิดนึง เพราะตอนนี้ไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราเอง เราต้องเจ็บสั้นครับ ผมอยากให้พวกเราเจ็บสั้น เราอาจจะต้องเจ็บกันในเวลานี้ แต่ถ้าเรายังคงออกไปจากบ้าน ยังคงไปเจอผู้คนประเทศของเราจะปวดนานครับผม หลังจากนี้เราคงต้องมาแก้ไขปัญหาภาวะคนป่วยจำนวนมากที่เพิ่มขึ้น หากเรายังออกจากบ้านไปเจอผู้คนกันมากมายแบบนี้อยู่ ช่วยกันครับ คนละนิดคนละน้อย อย่างน้อยๆ มันก็เพื่อคนที่คุณรัก เพื่อสุขภาพคุณเอง และก็เพื่อประเทศของเรา Stay safe stay home นะครับ และตอนนี้นะครับขอบสนามยินดีอย่างมากนะครับที่ใช้พื้นที่ สี่ ล้านคนในแฟนเพจ เปิดรับข้อมูลจากทางมูลนิธิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล แพทย์ พยาบาล หมอ หน่วยงาน ผู้ราชการจังหวัดต่างๆ ที่ต้องการกระจายข้อมูล ขอบสนามยินดีเป็นพื้นที่ในการกระจายข้อมูลเหล่านี้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้รับข้อมูลกรองแล้ว และเที่ยงตรงมาสู่ประชาชนที่ติดตามแฟนเพจขอบสนาม ตอนนี้พวกเราต้องดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว และก็ช่วยดูแลประเทศชาติ เราจะต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีที่สุดจากขอบสนามครับ